สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักกระเป๋าด้วยลายง่ายๆ มือใหม่หัดถักก็สามารถถักได้นะคะ เป็นลายเรียบๆง่ายๆ แต่ตกแต่งด้วยไหมแฟนซีกิ๊บเก๋มากๆ หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอก ไหมมินิแฟนซี ก้นกระเป๋าสำเร็จทรงวงรีขนาดเล็ก ซับในสำเร็จทรงก้นเหลี่ยมแบบไม่มีซิปขนาดรอบปาก 26 นิ้ว ห่วงสปริง 1 คู่ขนาด 3/8 คอหมาขนาด 1 นิ้ว 1 คู่ แม่เหล็กขนาด 18 มิล โครเชต์ที่ใช้ 4/0 ในการถักถ้าเพื่อนๆมีหัวเดียว สามารถใช้ 2.5 มิลในการถักได้ ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักก้นกระเป๋า วิธีถักเราจะเอาหมุดหงายเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็เริ่มต่อตรงกึ่งกลางของก้นกระเป๋า สอดหัวเข็มจากด้านหน้าไปด้านหลังเกี่ยวไหมจากด้านหลังมาด้านหน้าล็อก1ครั้งถักโซ่1เราจะแทนเป็น x หลักแรก จากนั้นถัก x ลงไปอีก1หลัก รวมเป็น2รูถัดไปก็จะเหมือนกันนะคะ เราก็จะถักรูละ 2x เราจะถักรูละ 2x อยู่ 5 รูนะคะ 1 2 3 4 5 อันนี้เราถักไปก่อน 3 เดี๋ยวตอนจบเราจะมาถักอีก 2 รู จากนั้นด้านข้างตรงนี้เราจะถัก ลงไปรูละ 3 หลัก จากนั้นจะถักรูละ 2 หลัก ที่ถักเราก็จะถัก x ลงไปในรูนะคะ ขอใช้วิธีอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเราก็จะถัก 2x ลงไป 3 รู แล้วตรงมุมทั้ง 4 มุมตรงนี้เราจะถักลงไปรูละ 3 หลักอยู่ 3 รู 1 2 3 นะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูอยู่ 5 รู 1 2 3 4 5 เราจะถักลงไป 2x นะคะ ด้านข้างทั้ง 2 ข้างจะมีทั้งหมด 15 รู รูละ 2 หลักนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ พอมาจนถึงจุดเริ่มต้นเราจะถักลงไป 2x อยู่ 2 รู มันจะมีจำนวนหลักรอบก้นกระเป๋าในแถวแรกตรงนี้ทั้งหมด 116 หลัก หลังจากที่เราถักก้นกระเป๋าเสร็จแล้วต่อไปเราจะถัก X ริ้วหลัก X ริ้วหลักโดยการถักแบบนี้นะคะ เกี่ยวเอาเส้นเดียวคือเส้นด้านหลัง ถักวนเป็นก้นหอย เราจะถัก X วนเป็นก้นหอยจนครบรอบ พอเราถักแถวที่1นะคะ ตรงนี้นะคะ ถักริ้วหลักมาจนถึงจุดเริ่มต้น ตั้งแต่แถวที่2ไปใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ตรงจุดเริ่มต้น อันนี้จะเป็นหลักแรกนะคะ เราจะสอดหัวเข็มแบบนี้เลยนะคะ ให้ถักปกติ ถักริ้วหลักแค่แถวเดียว จากนั้นเราจะถักควบกับไหมมินิแฟนซีนะคะ ลูกแรกเราจะเอาไว้ด้านหลังแบบนี้ ตัวนี้เราจะเป็นตัวทาบเฉยๆนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ถักทาบเส้นเล็กๆ ด้านหลังตรงนี้ลูกแรกมันจะล็อกตรงนี้นะคะ ถักมาให้สุด จากนั้นให้เราเอาตรงนี้ พับลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ถักลงไปในหลักถัดไป ถักมาให้สุดนะคะ แล้วเราก็ เอาไว้ด้านหน้าตรงนี้ ดึงมาไว้ด้านหน้าแบบนี้ก่อนนะคะ ตรงลูกเล็กๆจะอยู่ด้านหน้าเสมอ ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ เส้นเล็กๆนี้เราก็ถักควบไป เราจะถักควบเส้นนะคะ มาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้วิธีถักวนเป็นก้นหอย อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้น วิธีหลบแล้วก็ดึงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ถักควบเส้นเหมือนเดิม ใช้วิธีถักวนเป็นก้นหอยแบบขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ เราจะถักวนเป็นก้นหอยขึ้นมาทั้งหมด 8 แถวนะคะ นับตั้งแต่แถวที่เราถักริ้วหลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 จากนั้นในแถวที่ 9 ตรงมุมอันนี้คือจุดเริ่มต้นตรงกึ่งกลางของก้นกระเป๋าแบบนี้นะคะ เราจะถักซ้ำด้านข้างทั้งสองข้าง ถักมาให้ถึงตรงกึ่งกลางนะคะ จากนั้นเราก็จะถักซ้ำไป2หลัก 1 2 จากนั้นก็ถัก x วนไปจนถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ พอเราถักมาจนถึงกึ่งกลางอีกข้างนะคะ เราก็ถักเพิ่มลงไปอีก2หลัก ในแถวที่ 9 จะมีจำนวนหลักอยู่ทั้งหมด 118 หลัก มันก็จะเพิ่มมาข้างละ 1 หลักนะคะ แถวนี้ก็จะเพิ่มมาอีก 2 หลัก หลังจากที่เราถักเพิ่ม 2ข้างเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะถักวนเป็นก้นหอยขึ้นไปอีก เราจะถักวนเป็นก้นหอยขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วจะมาแอบเพิ่มตรงช่วงด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ให้มันได้รูปทรงออกมาเฉียงออกด้านข้างเป็นรูปทรงสวยๆแบบนี้นะคะ แถวที่1ถักวนเป็นก้นหอยมาจนถึงแถวที่9 จากนั้นเราจะมาเพิ่มด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นก้นกระเป๋าวงรีนะคะ ด้านข้างตรงนี้คือแบบนี้นะคะ ด้านข้างเราจะมาแอบเพิ่มด้านข้าง เราจะเพิ่มในแถวที่ 9 18 25 32 37 แล้วก็ 42 ทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็จะถักแถวที่ 43 44 วนเป็นก้นหอยอีก2แถวแล้วพักไว้ก่อน จากนั้นเราก็จะมาเริ่มถักสายนะคะ อันนี้หลังจากที่เราเพิ่มในแถวที่ 42 เป็นแถวสุดท้าย ถักวนเป็นก้นหอยอีก2แถว 43 44 มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพักตรงด้านข้างไว้ก่อน ยังไม่ต้องตัดไหม เราจะเอาปลายไหมที่อยู่ม้วนด้านนอกนะคะ มาถักสาย เราจะมาเริ่มถักโซ่แบ่งให้ตรงกึ่งกลาง สามารถกะได้นะคะว่าเราต้องการขนาดไหน เราก็จะมาเริ่มถักสายตรงขอบ ถักโซ่ให้ได้ตามความยาวของสายที่เราต้องการ เราจะถักโซ่นะคะ ให้ได้ตามความยาวของสายที่เราต้องการของนกถักอยู่ทั้งหมด 70 โซ่ หลังจากที่เราถักได้ 70 เสร็จแล้ว เราก็จะมาถักเลื่อนห่วง เกี่ยวไหมลอดแล้วก็ตัดไหมล็อก สายเพื่อนๆสามารถปรับสั้นปรับยาวได้นะคะ เราจะถักให้มันตรงตำแหน่งเดียวกันแบบเดียวกันทั้งหน้าและหลังนะคะ จากนั้น เราก็จะมาเริ่มถักตรงช่วงด้านข้างที่เราปล่อยทิ้งไว้ตามลายเดิม ตรงนี้เราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ปลายไหมตรงสายเราสามารถย้อนกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเก็บปลายไหมไปด้วย เราจะถักมาจนสุดขอบ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มถักตรงตำแหน่งสาย สำหรับสายนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแรกให้เราถักสอดเอาด้านหลังแบบนี้ ถัก ตรงเส้นด้านหลังให้คว่ำโซ่แบบนี้นะคะ มันจะโซ่แบบนี้ให้เราสอดเอาด้านหลัง เราก็จะถักควบกับไหมแฟนซีมาจนสุดสายแล้วก็ ถัก ขอบวนอ้อมไปถักด้านหลังในรูปแบบเดียวกันวนมาจนถึงจุดเริ่มต้น จะถัก X บนทุกหลักนะคะ ควบกับเส้นไหมปอมๆมาจนสุดสายแล้วก็ถักขอบอ้อมไปถักด้านหลังในรูปแบบเดียวกันนะคะ วนมาจนถึงจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงด้านข้างของกระเป๋า จากนั้นพอจะขึ้นแถวที่2เราก็ถักเหมือนเดิม ถักควบเส้นไหมแฟนซีมาให้สุดขอบ เหลือไว้2หลัก ตรงนี้จะเป็นตรงขอบปากกระเป๋านะคะ จะเหลือ2หลักตรงนี้ เราจะถักรวบตรง2หลักด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างทั้งสองข้างหน้าและหลังนะคะถักลดตรงช่วงด้านข้างเพื่อที่ไม่ให้ตรงด้านข้างของสายกระเป๋ามันย่นหรือมันพับแบบนี้นะคะ วิธีลด อันนี้จะเป็น2หลักสุดท้ายของขอบ เราจะเกี่ยวไหมลงไป2หลัก แล้วรวบ จากนั้นหลักที่1ของสาย เราก็จะเว้นไว้1หลักแล้วไปถักในหลักที่2ถักควบกับไหมแฟนซีไปด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าเราอยากให้มันง่าย ให้ดึงเส้นเล็กๆลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ ทาบแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วถักไปสัก2หลัก จากนั้นค่อยดึงแบบนี้นะคะ มันก็จะถักง่าย เราจะถักแถวที่2มาจนสุดสายเหลือไว้อีก1หลักนะคะ ตรงนี้จะเป็นหลักสุดท้ายของสายอีกข้างหนึ่งอันนี้นะคะ ให้เราเว้นไว้แล้วมาถักรวบ2หลัก ของขอบปากกระเป๋า เว้นตรงนี้1หลักนะคะ แล้วก็ถักรวบ2หลัก ขอบ ตรงขอบ จากนั้นก็ถักตามเดิมถักบนไปถักในรูปแบบเดียวกันกับของอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะถักแถวที่2มาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นขึ้นแถวที่3นะคะ จะลดตรงช่วงด้านข้างของสายกระเป๋าให้ดูอีก1รอบนะคะ วิธีลดก็เหมือนเดิม เราก็จะรวบ2หลักตรงขอบ แล้วก็เว้น1หลักตรงสาย แบบเดียวกันทั้งสองข้างหน้าและหลัง เราจะถักขอบและสายวนเป็นก้นหอยมาจนถึงจุดเริ่มต้น แล้วถักมาแถวที่ขึ้นแถวที่5นะคะ อันนี้จุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้ถักเลยมาแล้วนับ ตรงด้านข้างหรือตรงมุมสายและขอบออกมาทั้งหมด6หลัก 1 2 3 4 5 6 จากนั้นเราจะถักเว้น2หลักนะคะ ถักโซ่2เพื่อทำเป็นห่วงไว้สำหรับคล้องสาย อันนี้เราก็จะถักโซ่ เราจะถักรวบกับไหมแฟนซีไปด้วยเกี่ยวไหมออกมาแบบนี้ แล้วก็ถักโซ่1และ2จากนั้นก็จะเริ่มปล่อยไหมแฟนซีแล้วถักควบ เว้นไว้2หลัก 1 2 แล้วก็เริ่มถัก x แบบนี้นะคะ เว้นแบบนี้2หลัก แล้วถัก x ไปทั้งหมด4หลัก 1 2 3 และ 4 จากนั้น แถวที่5เราจะเว้นตรงช่วงสายตรงมุมตรงนี้นะคะ แค่1หลัก แล้วก็ไปถักในหลักที่2จากนั้นก็ถักในรูปแบบเดิม พอเราถักมาจนถึงอีกข้างหนึ่งนะคะ เว้นตรงนี้ ไว้1หลัก แล้วก็มาถัก x ในหลักนี้นะคะ นับ 1 ถักออกไป 4 หลัก 2 3 4 จากนั้น ก่อนที่เราจะถักโซ่นะคะ ให้เราเกี่ยวเส้นไหมแบบนี้ รวบกับไหมแฟนซีเหมือนเดิม เกี่ยวขึ้นมาถักโซ่ไป 2 1 2 แล้วปล่อยไหมแฟนซี เว้นไว้ 2 หลัก 1 2 แล้วเราก็จะถัก เหมือนเดิม เราจะถักเว้นรูแบบนี้นะคะ แบบเดียวกันทั้งสองข้างตรงมุมด้านข้างของสาย หน้าและหลัง จากนั้นเราก็จะถักแถวที่ 5 นะคะ วนมาจนถึงด้านข้างตรงนี้พับครึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นมันจะอยู่ตรงนี้ ให้เราตัด ไหมแฟนซีออกได้เลยนะคะ จากนั้นแถวสุดท้ายเราจะถักเฉพาะ เชือกฟอก เราจะถักเลื่อนห่วง แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเก็บปลายไหมแฟนซีไปด้วย พอมาตรงช่องที่เราเว้นไว้ใส่ตรงนี้นะคะ 2 โซ่ พอถักมาจนถึงตรงที่เราถักโซ่ 2 ให้เราถักลงไป 2x แบบนี้ ทั้งสองข้าง จากนั้น เราก็จะถักเลื่อนห่วงบนทุกหลัก ถักเลื่อนห่วงบนทุกหลักมาจนถึงจุดเริ่มต้น ถัก x 2 หลักลงเฉพาะตรงที่เราถักโซ่ 2เราจะถักเลื่อนห่วงมาจนถึงจุดเริ่มต้น ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแรก ให้เราแทงหัวเข็มลงไปในตรงหลักตรงกลางหลักแรก แล้วก็ตัดไหม เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงลวดออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรม เป็นตัวเก็บไหมแทงลงแบบนี้นะคะ แล้วเอาปลายไหมไปเก็บซ่อนไว้ด้านหลัง หลังจากที่เราถักขอบและสายเสร็จแล้วนะคะ ตรงด้านนอก จากนั้นด้านในนกขอใช้วิธีอธิบายนะคะ เราก็จะเริ่มต่อไหมตรงมุมใหม่ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงขอบปากกระเป๋าด้านใน วนขึ้นมาถึงสายด้านในทำแบบเดียวกันทั้งสองข้าง ต่อไปเราจะถักสายสะพายข้าง วิธีถักเกี่ยวไหมขึ้นมาล็อกหนึ่งครั้ง เราจะถัก X ลงไปในห่วง ทั้งหมด 6 หลัก ถักเก็บปลายไหมไปด้วย ต่อไปถักโซ่หนึ่งแล้วเราจะถัก X ริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นเดียวแบบนี้นะคะ เกี่ยวเอาเส้นด้านหลังเพียงเส้นเดียว ต่อไปถักโซ่หนึ่งแล้วเราจะถักควบกับไหมแฟนซีนะคะ ให้ตัดปลายไหมตรงนี้ออกเหลือไว้ตรงปอมๆเล็กๆนะคะ เราจะวางตรงปอมๆวางไว้ตรงจุดเริ่มต้นแบบนี้ ไว้ตรงกลางร่องแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักเหมือนกับที่เราถักกระเป๋า ถักควบกับไหมแฟนซีโดยถักริ้วหลักเกี่ยวเอาเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่าง จากนั้นเราก็ดึงตรงนี้นะคะ ให้มันล็อก ขึ้นแถวต่อๆไป เราจะถักโซ่หนึ่งก่อน แล้วก็จับตัวไหมแฟนซีมาด้านหลัง แล้วก็ถักควบเหมือนเดิมนะคะจบแถวแล้วให้ดึงไหมแฟนซี ถักโซ่หนึ่งก่อน แล้วจับไหมแฟนซีพาดเหมือนเดิม ถักพลิกกลับไปมา พอจบแถวเราก็จะดึงเส้นไหมปอมๆตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วเราก็จะถักพลิกกลับไปมาให้ได้ตามความยาวของสายที่เราต้องการ เราจะถักสายพลิกกลับไปมาให้ได้ตามขนาดความยาวของสายที่เราต้องการนะคะ ของนกจะถักอยู่ทั้งหมด 28 นิ้ว จากนั้นในแถวสุดท้ายตรงนี้เราจะถักควบกับห่วงคอหมานะคะ เอาไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เวลาเราถักแถวสุดท้าย ถักโซ่หนึ่งหลักปกติเราจะถักริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นเดียวนะคะ เส้นด้านบนกับเส้นด้านล่าง อันนี้เราจะสอดหัวเข็มแบบนี้นะคะ เกี่ยวเอาทั้งหมดแล้วก็รวบเอาเส้นด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับไหมแฟนซี สอดเอา2เส้น จากนั้นล็อก แล้วก็ตัดไหมทั้งสองออกได้เลยนะคะ เราจะใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมเก็บปลายไหมให้เรียบร้อย เราก็จะได้สายกระเป๋าออกมาในรูปแบบนี้ ต่อไปเราจะใส่ซับในสำหรับวิธีการใส่ซับในนะคะ นกใช้ซับในสำเร็จแบบไม่มีซิปขนาดรอบปาก 26 นิ้วนะคะ เราจะพลิกเอาด้านในออกมานะคะ แล้วก็เอาด้านถูกเข้าไปไว้ด้านใน แล้วก็เอาซับในสำเร็จแบบนี้นะคะ สวมเข้าไปแบบนี้วิธีนี้มันจะทำให้เราเย็บง่ายนะคะ เย็บง่ายสอยง่าย วิธีเย็บเราจะเย็บถ้ามันยาวกว่ากระเป๋า ถ้าซับในมันยาวกว่ากระเป๋าเราสามารถพับขอบแบบนี้นะคะ ลงมาสักประมาณสัก1นิ้วได้ แล้วก็ วางลงตรงกลางของขอบปากกระเป๋าด้านในวางแบบนี้นะคะ เลื่อนลงมาประมาณสัก1แถว เราจะวางซับในนะคะให้ได้ระดับนี้เลื่อนลงมาประมาณสัก1แถว จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยเย็บซับในให้ติดกับขอบปากกระเป๋า ใช้วิธีสอยนะคะ สอยจนครบรอบแล้วก็ตัดเก็บปลายไหมหรือว่าด้ายให้เรียบร้อย หลังจากที่เราสอยซับในติดกับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพลิกเอาด้านถูกออกมา จากนั้นเราจะใช้กระดุมแม่เหล็กขนาด 18 มิลนะคะ เย็บตรงกลางเพื่อติดไม่ให้ปากกระเป๋ามันอ้า หลังจากที่เราเย็บซับในติดกระดุมแม่เหล็กเสร็จเราก็เอาห่วงวงกลมสปริงมาจับจีบด้านข้าง พร้อมกับคล้องสายที่เราถักไว้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ